ครับวันนี้ไปที่แมนยูนะครับ บอลเข้าเจ็ดวันติดแล้วครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กลุ่ม เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club
Got a monster inside of me. You better watch out if you're
สวัสดีครับคอบอลนักลงทุนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยกับ เกียร์ฟอเวิร์ด ครับ วันนี้เรามากันในช่องทางของ เกียร์ฟอเวิร์ด VIP กันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้กับผมรบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเผื่อเวลาที่ผมทำคลิปหรือว่าเวลาที่ผมขึ้นไลฟ์จะได้ขึ้นแจ้งเตือนในช่องทางของท่านนะครับรับรองครับว่าจะมีแนวทางการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเน้นๆจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนหน้าช่องได้ฟินกันทุกวันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับเป็นค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยค่ำคืนนี้ครับก็จะมีแนวทางฟุตบอลมาให้กันอีก สาม คู่อีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนไว้หน่อยสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัว VIP กับผมรับแนวทางทัศนฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ไปกันที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มต้นที่แนวทางฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปกันที่ทางด้านของฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ วันนี้เนี่ยนะครับขอมองไปที่คู่แรกก่อนเลย เป็นทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชเวดด้านะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยจริงๆแล้วตามเกรดบอลเนี่ยนะครับก็ต้องบอกตรงครับว่าอาร์เบไลป์ซิกนั้นดูดีกว่าจริงๆครับและที่สำคัญเลยครับวันนี้อาร์เบไลป์ซิกได้เล่นในบ้านที่ตัวเองถนัดเหลือเกินครับกับกระแสวันนี้ของอาร์เบไลป์ซิกก็เปิดมาดูค่อนข้างใช้ได้นะครับมีการเปิด หนึ่งจุดเจ็ดห้า กระแสแบบนี้ครับดูแล้วค่อนข้างดีครับและเชื่อเหลือเกินครับว่าก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นนะครับทางด้านของอาร์เบไลป์ซิกนั้นอาจจะมีการปรับเรทขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ผมมองว่าไม่ยากเกินไปครับสำหรับอาร์เบไลป์ซิกที่เล่นในบ้านครับคู่นี้เลือกได้เลยครับไปที่อาร์เบไลป์ซิกครับ ส่วนคู่ต่อไปครับคู่ที่สองครับวันนี้ไปกันที่ยังบอยครับวันนี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยยังบอยนั้นก็ถือว่าคนละเกรดกับทางด้านของแมนซิตี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมวันนี้เนี่ยนะครับยังบอยนั้นได้เล่นในบ้านนะครับซึ่งต้องบอกว่าแมนซิตี้เนี่ยนะครับก็ยังขาดเควินเดอบรอยอยู่ด้วยและที่สำคัญตัวนักเตะณเวลานี้เนี่ยหลายๆคนของแมนซิตี้นั้นก็ยังถือว่าฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทางนักนะครับแบบเกมที่แล้วเนี่ยเจอกับไบรตันเองก็ถือว่าเฉือนเฉือนชนะไบรตันได้เท่านั้นนะครับถือว่าแนวรับยังมีปัญหาอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเกมวันนี้ครับแมนซิตี้มาเป็นเกมเยือนครับถึงแม้ว่ากระแสจะค่อนข้างดูดีก็ตามครับแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าเกมเยือนของแมนซิตี้นั้นไม่ค่อยดีครับเพราะฉะนั้นครับเกมคู่นี้ครับเลือกได้เลยครับไปทางฝั่งของยังบอยครับผมมองว่าทางด้านของแมนซิตี้บุกมาจะชนะได้แค่หนึ่งประตูหรือไม่ก็อาจจะจบเสมอไปครับ ส่วนคู่ต่อไปครับไปกันที่เฟียนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอนะครับสำหรับเฟียนูร์ดเป็นตัวแทนจากฮอลแลนด์นะครับผลงานส่วนตัวถือว่าดูดีโดดเด่นมากๆครับในลีกของพวกเขาถือว่าสุดจัดเหลือเกินครับเกมในบ้านเนี่ยนะครับดุดันมากๆมาเจอกับลาซิโอตัวแทนจากอิตาลีครับต้องบอกว่าเกรดบอลของทั้งสองทีมนี้ถือว่าใกล้เคียงกันพอสมควรครับในความเป็นจริงแล้วถ้าเอาซีซั่นก่อนๆเนี่ยนะครับลาซิโอนั้นดูดีกว่าเฟียนูร์ดแน่นอนครับแต่วันนี้ครับเฟียนูร์ดเองได้เล่นในบ้านครับก็ถือว่าอาจจะดูได้เปรียบเหลื่อมๆกันหน่อยแค่นั้นเองนะครับ กับกระแสวันนี้ครับที่เปิดมา ศูนย์จุดห้า เท่านั้นเองครับถือว่าเป็นกระแสที่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นสำหรับเฟียนูดครับทั้งๆที่จริงๆแล้ววันนี้เฟียนูดเองเนี่ยนะครับต้องการแต้มเหลือเกินแต่การเปิดมาแบบนี้ผมมองว่าไม่ค่อยดีกระแสน้ำก็ไม่ค่อยดีอีกด้วยครับคู่นี้จึงเลือกได้เลยครับไปทางฝั่งของลาซิโอครับเชียร์ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับคิดว่าวันนี้ลาซิโอนั้นจะสู้เฟียนูดได้และก็คิดว่าน่าจะยันเสมอกันไปครับก็ฝากไว้ด้วยละกันครับสำหรับสามคู่หน้าช่องในค่ำคืนนี้ครับเอาไปจัดไปเน้นกันได้เลยนะครับทวนให้ทีละกันนะครับคู่แรกมองไปที่ทางด้านของอาร์เบไลซิกนะครับและคู่ที่สองครับมองไปที่ยังบอยครับและคู่สุดท้ายครับวันนี้มองไปที่ลาซิโอนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องทางนี้ผมนะครับก็รบกวนกดติดตามช่องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้าร่วมครอบครัว VIP กับผมรับแนวทางทัศนฟุตบอลแบบเน้นๆจัดหนักกว่านี้ไปกันที่ทางเข้าหน้าช่องได้เลยนะครับหรือว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสวัสดีครับผมเกียร์ฟอเวิร์ดก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.